สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ระวังเลขอั้นหลุดเลขลับ งวด สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก เตือนแล้วนะ ระวังอั้น หลุดเลขลับ งวด สิบหก มิถุนายน หกหก ก็ได้ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก ซึ่งผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลมีดังนี้ ลอตเตอรี่รางวัลที่ หนึ่ง งวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก รางวัลละ หก ล้านบาท หนึ่งสองห้า สองเจ็ดสอง รางวัลเลขหน้า สาม ตัว รางวัลละ สี่พัน บาท หกแปดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ รางวัลเลขท้าย สาม ตัว รางวัลละ สี่พัน บาท เก้าเจ็ดหนึ่ง สามแปดหก รางวัลเลขท้าย สอง ตัว รางวัลละ สองพัน บาท ศูนย์เก้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ หนึ่ง จำนวน สอง รางวัล รางวัลละ หนึ่งแสน บาท หนึ่งสองห้า สองเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสองห้า สองเจ็ดสาม เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะมีตัวเลขอยู่ในใจกันมาบ้างแล้ว ซึ่งล่าสุดก็ได้มีแนวทางเลขหลุดเลขลับออกมาเป็นแนวทางให้บรรดาคอหวย ซึ่งก็ได้ให้โชคถูกหวยกันทั่วหน้ามาแล้ว โดยใบหลุดเลขลับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก ดังนี้ เลข สาม ตัวมีเลขดังนี้ เจ็ดหกเก้า หกเก้าเจ็ด เลข สอง ตัวมีเลขดังนี้ หกเก้า เก้าเจ็ด อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ